สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล จัดโครงการประสานความร่วมมือ และสร้างเครือข่ายการขับเคลื่อน อารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยการดำเนินการประสานงาน รณรงค์ และขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ในระดับนโยบายด้านการจัดสภาพแวดล้อมเพื่อคนทั้งมวล ในพื้นที่นำร่อง สิบสอง จังหวัดทั่วประเทศ โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ไปลงพื้นที่สำรวจอารยสถาปัตย์ในแหล่งท่องเที่ยว เมืองมรดกโลกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ หรือบพข และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา สาม สมัย คุณวีรศักดิ์โคสุรัตน์ โดยได้ลงพื้นที่ทำการสำรวจอารยสถาปัตย์หรือการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อการเข้าถึงได้ สะดวกและปลอดภัยสำหรับคนทุกกลุ่มวัย และทุกสภาพร่างกาย ที่บริเวณวิหารพระมงคลบพิตร ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วัดหลวงพ่อมงคลบพิตรพระนครศรีอยุธยา มีทางลาดอารยสถาปัตย์ด่านหน้านะ ในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนักท่องเที่ยวนะอาจารย์เอกนะครับ
ใช่ครับ เราไว้ทางด้านหน้าด้วยเลย
เออนี่ฮะเด่นเป็นสง่าเลย เห็นแล้วก็ชื่นใจ พระมงคลบพิตรเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่หล่อด้วยทองสำริดลงรักปิดทองหนึ่งเดียวในประเทศไทยมีแกนเป็นอิฐส่วนผิวนอกบุด้วยสำริดทำเป็นท่อนๆมาเชื่อมต่อกันมีขนาดสูง สิบสองจุดห้าสี่ เมตรหน้าตักกว้าง สี่ วาเศษสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสมเด็จพระชัยราชาประมาณพศ สองพันแปดสิบเอ็ด หรือเมื่อเกือบ ห้าร้อย ปีมาแล้วปัจจุบันอยู่ระหว่างการบูรณะซ่อมแซมด้วยการลงรักปิดทองคำใหม่คาดว่าจะแล้วเสร็จในราวเดือนกันยายนปีหน้าครับ นี่ครับ เรามาไหว้พระมงคลบพิตรก็ต้องบูชาวัตถุมงคลเป็นเครื่องระลึก นี่ครับของพระพุทธศาสนา เมืองกรุงเก่าแล้วองค์นี้นี่ไปเลี่ยมให้คอนี่ ต้องบอกนะครับว่ายิงไม่ออกออกไม่ถูกถูกไม่เข้าเข้าก็ไม่ตาย ในส่วนของการปรับปรุงพัฒนาทางด้านอารยสถาปัตย์รองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่บริเวณวิหารพระมงคลบพิตรได้จัดทำทางลาดไว้หลายจุดเพื่ออำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวกลุ่มที่ต้องใช้เก้าอี้รถเข็นทั้งผู้สูงอายุและผู้พิการสามารถขึ้นไปกราบนมัสการพระมงคลบพิตรได้ถึงด้านในวิหารและยังมีห้องสุขา friendly design ให้บริการที่ด้านหลังวิหารอีกด้วยครับ นี่ครับ ทุกจุดโบราณสถานยุคใหม่ของเมืองไทยเรามี friendly design นะครับ มีทางลาด แบบน็อกดาวน์แต่ก็แข็งแรงมั่นคงนะจานีนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ไม่ลื่น
ไม่ลื่นด้วยนะนี่แล้วก็ปลอดภัย เห็นไหมฮะ จากวิหารพระมงคลบพิตรไปกันที่วัดพระศรีสรรเพชญที่ตั้งอยู่ติดกันในอดีตสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีวัดแห่งนี้ถือเป็นวัดส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ที่ตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นในโดยไม่มีพระสงฆ์จำวัดเคยใช้ประกอบพระราชพิธีสำคัญต่างๆมากมายในสมัยโบราณมาจนถึงปัจจุบันวัดพระศรีสรรเพชญแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ยอดนิยมในเมืองกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยาและได้มีการทำอารยสถาปัตย์มีทางลาดไว้รองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มวีลแชร์หรือผู้ที่ต้องใช้เก้าอี้รถเข็นให้สามารถเข้าถึงโบราณสถานแห่งนี้ได้โดยสะดวกและปลอดภัยพอสมควรครับ ขอบคุณมากนะครับ กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม ที่ได้ดูแลพัฒนาส่งเสริมสถานที่ เมืองกรุงเก่าอยุธยา ที่นี่ก็วัดพระศรีสรรเพชญนะครับ เป็นเป็นอีกหนึ่งแหล่งโบราณสถานการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ งดงามล้ำค่าดูนะแต่ละวันแต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะ อันนี้เป็นแหล่งซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเลยนะนี่และที่สำคัญนี่เขามีอารยสถาปัตย์ เป็นทางลาดเชื่อมโยงทั่วถึงเลยเห็นไหม เข็นไปได้ทั่วทุกที่นะครับ
การท่องเที่ยวในโบราณสถานในประเทศไทยจริงๆแล้วเรามีของดีๆเยอะ สิ่งที่เราควรจะต้องพัฒนาต่อไปเพื่อให้ได้มาตรฐานระดับสูงก็คือการสามารถให้อำนวยสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ทั้งผู้พิการผู้สูงอายุแล้วก็คนที่มาพร้อมกับรถเข็นเด็กอย่างนี้เป็นตัวอย่างนะครับเรื่องการจัดห้องน้ำห้องท่าป้ายบอกทางที่จอดเชิญชวนให้ประชาสังคมสนอกสนใจในเรื่องการทำให้ท่องเที่ยวไทยเป็นท่องเที่ยวมาตรฐานสูงคุณภาพดีสนใจทุกคนและไม่ลืมไว้ข้างหลังครับ
วัดพระศรีสรรเพชญเมืองกรุงเก่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้นแบบแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นโบราณสถานอายุเก่าแก่กว่าห้าร้อยปีแต่ก็มีการปรับปรุงพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยเพื่อคนทั้งมวลครับ